อ่ะเดี๋ยวเอาตรงนี้หน่อยเอาคัดทิมแว่นไปนะ
ไอ้ขนน้ำ ไอ้ขนจมูกก็ช่างมันเนอะ
เอาปล่อยแว่น
ไปตัดขนหมา ทิศ ไม่ต้องเดือดร้อนนะตัดไปแล้วแล้วกัน
โหล
โหลทั้งตัว
ไอ้หาโดดมาโหล
ไม่ตัดผมที่ไหนมา เท่าไหร่
โอ้
น่ะ
ร้อน ตลอด8 90นะ
ไม่ตองได้บ้างไม่ค่อยชอบเที่ยวนะ
ใคร
ไหนอะไปไหนน่ะ
ซึมซึม
เรื่องอะไรที่ห้ามั้ง
ฉันเรื่องเที่ยวตั้งแต่เด็ก
แดกกับนมอยู่เลย
ไอ้ติ๋ว
ไอ้หนูนี่ก็ไม่มีจะบ่นนะเด็ก กูชอบ
จะบอ
ฝันเห็น
เที่ยว
ยไม่เสร็จแล้
บ้างไหม
ฮะ
ฝันเห็นไอ้ติ๋วบ้างไหม
วจะบอยก็เหนื่อยหน่อย
เออ
เนี่ยมันจะนอนพักผ่อนบอกเรา
อะไรนะ
ฝันเห็นไอ้ติ๋วบ้างเปล่า
พอคิดก็ฝัน
ทำไมฝันนี่มันแสดงว่า
เออไม่มีความรู้สึก
ไม่ผูกพันกันนะ
ใช่
เงียบเงียบ
บอกไม่เคยใจเลย ใจแล้วว่า ป้า ป้า ไม่เจอหน้าเลย แล้วพ่อก็ไม่เจอ